สวัสดีครับ อยู่กับบอยนะครับ วันนี้ครับบอยพามาชมอีกคันหนึ่งครับ เป็นไฮไลท์ของ Ford เหมือนกันนะครับ คือตัว Everest นะครับรุ่น Sport นะครับ Special Edition นะ ก็เดี๋ยวบอยพาชมนะครับว่ารถคันนี้นะครับมีการตกแต่งอะไรบ้าง แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้จะเป็นตัว Sport Special Edition เนี่ยจะมี สอง สีนะครับ ก็คือสีบรอนซ์กับสีขาวนะครับ ตัวสีบรอนซ์เนี่ยคันนี้จะมีการ wrap นะครับ wrap สีด้านนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับเชิญรับชมครับ ตัว Everest Special Edition นะครับก็จะมีในส่วนของ ติดอะคริลิกนะครับคำว่า Everest นะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นะ แล้วก็จะเปลี่ยนในส่วนของกระจังหน้านะครับ Ford นะครับเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ตัวของรถนะครับที่บอยบอกนะครับจะเป็นในส่วนของสีบรอนซ์นะครับ แต่ว่าคันนี้จะทำการ wrap นะครับเป็น wrap สี สีเอ่อ wrap สติกเกอร์ด้านเข้าไปนะครับทำให้รถมันดูออกเป็นสีเทาด้านแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวไฟหน้านะครับจะใส่ในส่วนของ ข้อไฟหน้านะครับข้อไฟหน้าเป็นสีดำด้านแบบนี้นะนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าจะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้ สี่ จุดนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะครับ ตัด กรอบด้านในเป็นสีดำเงานะครับ แล้วก็ในส่วนของชายด้านล่างนะครับ จะมีหูลากสองฝั่งซ้ายขวานะครับ แล้วก็ตัวของชายด้านล่างนะครับ จะเป็นสีดำเงานะครับ ตัว ด้านหน้าเองนะครับอย่างที่บอกจะมีกล้องนะครับ มีระบบเบรกอัตโนมัตินะครับ ตรวจจับความเร็วถนนนะครับ แล้วก็ cruise control แบบรักษาระยะห่างด้วยนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับ ด้านข้างตัวนี้นะครับ ก็ จะใส่ล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ อ่า เป็นสีดำเงานะครับ ตัดขอบสีแดงแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ตัวรถก็จะมีสี อ่า จะมีบันไดข้างนะครับ มาให้จากโรงงานแบบนี้นะ แล้วก็ตัวมือเปิด กระจกมองข้างนะครับ ก็จะเป็นสีดำเงานะครับ ตัวรถเองก็จะมีกล้องด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวในส่วนของ อ่า กระจกนะครับ ก็จะมี blind spot นะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวรถนะครับ อ่า ตัวรถนะครับ จะมี อ่า wrap สติกเกอร์นะครับ สีดำนะครับ ตรงหลังคานะ แบบครึ่งคันแบบนี้นะครับ อ่า ด้านบนนะครับ ตัวหลังคานะครับ ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูด้านท้ายกันหน่อยนะครับ ด้านท้ายนะครับ จะมีใส่ในส่วนของ ครอบ อ่า ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ คำว่า Everest แบบนี้นะ ด้านท้ายเองก็ใส่ในส่วนของอ่าครอบไฟท้ายนะครับ สีดำด้านนะครับ แบบนี้อาจให้ดูด้านท้าย อันนี้อาจจะแคบหน่อยนะ เพราะพื้นที่มันจำกัดนะครับ ตัวรถด้านหลังนะครับ ฝาท้ายจะเป็นแบบฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายไฟฟ้ามีอ่า เบาะแถวสามที่สามารถ ปรับได้ทั้งหมดนะครับ พับราบได้ทั้งหมดเลยนะนะครับ นี่แถวสองพับราบได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นถ้าเป็นรุ่นสปอร์ตเนี่ยจะเป็นแบบพับแบบ manual นะ นะครับ อ่า ด้านท้ายนี่ ไฟท้ายเขาสวยนะครับ รุ่นสปอร์ตรุ่น นี่จะเป็น แล้วก็ข้างในจะเป็นคำว่า Everest นะครับ สีเทาแบบนี้นะ อาจจะให้ไปดูด้านในกันนิดนึงนะครับ อ่า ด้านในนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะหนังนะครับอ่าเบาะหนัง เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ปรับแปดทิศทางนะครับ แล้วก็อ่าตัว รถจะมีที่วางแก้วแบบนี้นะนะครับ มาให้สองฝั่งซ้ายขวานะครับ มี push start ให้นะครับพวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทาง มี cruise control แบบรักษาระยะห่างนะครับ stop and go นะครับ แล้วก็เกียร์ออโต้หก speed นะ เบรกมือไฟฟ้านะครับ มี auto start stop นะครับ โหมดขับขี่มีให้สี่โหมดนะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับ wireless charge มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็จอ สิบสอง นิ้วนะครับ พร้อมกับ ตัวแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ นี่กระจกมองหลังตัดแสงด้วยนะครับ อ่ะต้องบอกว่าถ้าใครสนใจนะ ถ้าใครสนใจนะครับรุ่นนี้นะครับ Everest Sport Special Edition นะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับบอยได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก นะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า add ไอ ดี Line ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ